สวัสดีครับพบกับติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จครับกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พว.ครับวันนี้มาในรายวิชานะครับสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับกับผมอาจารย์ภาณุพล โสมูลครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับข้อสอบสังคมอีกรอบนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม .หก นะครับข้อนี้ยังอยู่ในเรื่องของกฎหมายในสาระที่สองหน้าที่พลเมืองนะครับดูโจทย์กันเลยนะครับข้อนี้นะครับมีโจทย์เขาถามมาว่าผู้เยาว์เนี่ยนะครับสามารถทำนิติกรรมนะครับได้ตามกฎหมายเมื่อมีอายุเท่าไหร่นะครับ คำตอบมี สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่ะโอ้ข้อนี้น่าสนใจนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนตัวโจทย์เขาถามอะไรเราตามหลักเลยหนึ่งนิติกรรมนะครับนิติกรรมคือ การใดๆนะครับอ่าการใดๆที่ทำลงไปนะครับโดยมี เจตนานะครับ อ่าผูกพันทางกฎหมายนะเออ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่า คือพูดง่ายๆพอผูกพันแล้วก็ทางกฎหมายอ่ะแล้วก็มีผล ทางกฎหมายด้วยนะครับอ่า เช่นเวลาเราไปซื้อข้าวเนาะเออมันก็เป็นนิติกรรมแบบนึงเนาะการการซื้อขายเป็นนิติกรรมใช่ไหมครับต้องการอะไรครับผูกพันทางกฎหมายคือให้คนขายเอาข้าวมาให้เราแล้วเราแล้วคนขายก็อยากได้ตังค์เราใช่ไหมฉะนั้นมันก็จะมีผลทางกฎหมายด้วยคือเราซื้อข้าวมาเราต้องจ่ายตังค์เขาเขาต้องให้ข้าวเราอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเป็นตัวเป็นตัวอย่างเริ่มต้นทีเนี้ย นิติกรรมเนี่ยมันจะมีผล ได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีองค์ประกอบที่ถูกต้องนะครับความถูกต้องของนิติกรรมเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นหนึ่งอะไรครับก็เรื่องของรูปแบบ ใช่ไหมฮะอย่างซื้อบ้านอย่างเงี้ยก็ต้องไปโอนต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่ดินใช่ไหมฮะถ้ารูปแบบไม่ชัดก็จบกันหรือว่าอย่างการทำสัญญาเงินกู้ก็ต้องมีแบบฟอร์มที่ชัดเจนมีพยานลงลายมือชื่อสองคนอะไรแบบนี้เป็นรูปแบบนะครับอันที่สองก็ต้องมีเจตนาเนาะเออใช่ไหมคือถ้ามีเจตนาหมายความว่าคนจะทำนิติกรรมด้วยกันเนี่ยเจตนาต้องตรงกันนะถ้าโดนหลอกโดน ปิดบังข้อมูลบางอย่างก็นิติกรรมก็อาจจะทำไม่ได้มีผล ไม่ไม่ได้ผลตามที่เราตั้งใจไว้นะครับและสามครับก็คือจะเป็นเรื่องของความสามารถอ่า ก็จะเข้าโจทย์ข้อนี้ครับความสามารถหมายความว่าบุคคลที่จะทำนิติกรรมระหว่างกันเนี่ยต้องมีความสามารถที่ทำได้ตามกฎหมายนะถ้าความสามารถทำไม่ได้เนี่ยก็ก็ก็จบกันนะฮะเช่นเธอจะไปซื้อรถกับครูอย่างเงี้ยแต่รถที่ครูมาขายเธอเป็นรถของเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเราก็ซื้อขายกันไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าครูไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในนั้นน่ะในรถคันนั้นน่ะอย่างนี้เป็นต้นเนาะทีเนี้ยนิติกรรมเนี่ยนะครับเขาถามว่าผู้เยาว์นะครับผู้เยาว์เนี่ยใครทำนิติกรรมได้เราต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน ผู้เยาว์เนี่ยนะครับคือคนที่มีอายุนะครับน้อยกว่า ยี่สิบ ปีนะครับและ ไม่มีสามีเป็นตัวเป็นตน <laughs> หรือว่าไม่ได้สมรสนะครับ อ่าไม่ได้สมรสเนาะถ้าแสดงว่าผู้เยาว์เนี่ยคือคนที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ และยังไม่ได้สมรสแน่ๆนะครับกรณีเขาบอกว่าการที่ผู้เยาว์จะทำนิติกรรมเนี่ยนะครับจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่ประกอบด้วยเสมอเราเรียกว่าความยินยอม อ่าความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับ จากผู้แทน โดยชอบธรรมนะครับ ผู้แทนโดยชอบธรรมหมายถึงใครก็คือพ่อและแม่เรานั่นเองนะฮะฉะนั้นหมายความว่าในกรณีใดก็ตามที่เราอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เราจะทำนิติกรรมเนี่ยทำได้ไหมทำตามหลักทำได้นะแต่ว่าต้องมีความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก่อนนะครับฉะนั้นหมายความว่าทุกข้อมันก็ตอบได้หมดอะแต่เข้าใจว่า โจทย์ข้อนี้เขาน่าจะถามเราว่าทำนิติกรรมได้ โดย ไม่ต้องขอความยินยอมเนาะเออ เออมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะเราไล่ตามนี้นะครับเรื่องที่ผู้เยาว์ทำได้เลยโดยไม่ต้องขอความยินยอมก็จะมีอยู่สัก สองสาม ประเด็นนะฮะประเด็นแรกทำได้เลยเพื่อให้พ้นจากหน้าที่ความรับผิดชอบเช่นทำการบ้านครับทำได้เลยฮะ ใช่ไหมครับหรือว่าทำอะไรทำงานตามที่มอบหมายต่างๆนานาได้เลยนะครับอ่าอันที่สองก็อย่างเช่นรับโดยเสน่หามีคนให้เงินให้ทองเราเรารับได้ครับไม่เป็นไรเพราะเราอุ๊ยเป็นเด็กน่ารักจังให้สองร้อยอ่ะได้นะครับแต่การจะจ้างแรงงานแต่ต้องไม่ใช่การจ้างแรงงานหรือมีอะไรตอบแทนนะครับเข้าใจตรงกันก่อนนะครับสามอะไรก็ตามที่เราทำได้คนเดียวคนอื่นทำไม่ได้เราทำได้เลยครับเช่นเราหิวข้าวเราซื้อข้าวใช่ไหมอ่าเราก็ซื้อมานะครับกรณีของผู้เยาว์ที่เป็นอ่าผู้ชายนะครับก็จะมีเรื่องของการรับรองบุตรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะบุตรเราเป็นคนทำเองใช่ไหม <laughs> เนี่ยเด็กที่เกิดมาก็ต้องมีมีมีบิดาเนาะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็รับรองบุตรได้เลยไม่ต้องพ่อแม่ก็ไม่ต้องขอความยินยอมนะครับได้เลยเพราะเราทำเองได้คนเดียวนะครับ อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าทำอะไรก็ได้ที่ ที่จำเป็นและ ต่อการดำรงชีพนะและก็ สมต่อฐานานุรูปเนาะเหมาะสมต่อฐานานุรูปก็คือทำสิ่งที่มีความจำเป็นต่อสถานะ ทั้งทางด้านสังคมแล้วก็ทางด้านกระเป๋าตังเราอะ่ะเออเช่นเราจะสังเกตว่าเวลาเราไปซื้อของบางอย่างอ่ะเราไม่ต้องขอพ่อแม่ก็ได้ ใช่ไหมเขาก็ขายให้เราได้นะครับเช่นซื้ออาหารเนาะเราไม่ต้องขอพ่อแม่ใช่ไหมเพราะตามฐานะเราใช่ไหมถ้าเราไม่ติดเขาเราโอเคแล้วเราต้องกินเพื่อเพื่ออยู่ใช่ไหมครับเราซื้อสมุดดินสอหรือว่าเครื่องเขียนได้เพราะว่าเราเป็นนักเรียนไงเราก็ซื้อได้ถูกไหมครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นอันนี้คือสี่อย่างที่เราทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องบอกแต่แน่นอนมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งครับที่อันนี้น่าสนใจมากๆเขาบอกว่าเราทำพินัยกรรมได้ครับ พินัยกรรมเนี่ยผู้เยาว์สามารถทำพินัยกรรมได้โดยไม่ต้องขอความยินยอมจากบิดามารดานะครับเมื่อเราอายุสิบห้าปีครับฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือสิบห้าครับและนิติกรรมที่ทำได้คือพินัยกรรมครับ อ่า โอเคนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ใครมีการ์ดนะครับ การ์ดแวนการ์ดใช่ไหมฮะ ที่เรา duel กันเป็น duelist นะครับ ใครมี art toy อ่าหมอน หมอนน้องกระต่ายที่เปื้อนน้ำลายเราตั้งแต่สองขวบอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเรากลัวว่าวันหนึ่งเราจะไม่อยู่บนโลกแล้วอะครับ มันจะไม่มีคนดูแลทำพินัยกรรมได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้นักเรียนม .หก ก็น่าจะเกิน สิบห้า แล้วนะครับ ฝากหมอนเน่าเราให้คนอื่นดูแลนะครับ เวลาเราล้มหายตายจากไปจากโลกนี้เราจะได้สบายใจนะฮะ โอเคนะครับ ข้อสอบข้อนี้นะครับ คิดว่าไม่ยากเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อหน้ากันนะครับ ว่าจะออกเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็จะตอบแบบไหนนะครับ